สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ แต่ว่ามันยังคือเงียบเหงาแท้เด้พี่น้อง มื้อนี้เขาแต่ขายตำบักหุ่งได้จักครกปานใด ได้สี่ห้าครกอยู่เด้
เออ สี่ห้า
มื้อนี้ทำลายสถิติได้อยู่
สี่ห้าอยู่
<laughs> มื้อวานนี่ขายได้สองครกค่ะ มื้อนี้ขายได้สี่ห้าครก กับของก็หมดแล้วค่ะ จักสิพาพี่น้องไปเฮ็ดคลิปอีหยัง จั่งสิให้พี่น้องได้อันนี้เนาะ
ได้เบิ่งได้เห็นเนาะ
นั่งขายแต่ตำบักหุ่งก็ย้านพี่น้องเบื่อ
ตานั่งมาทางนี้ก็ได้
มาที่นี่ อันนี้อีตาเว้นกับมันเนี่ย มันสาดพี่น้อง กำแพงวัด สาดใส่ตา โอ้ย เหลี่ยมตาพี่น้องเอ้ย ป้าแตนก็เงียบ
มิด บ่มีไผ มีสามสิงอยู่นี่
อีตู่ก็บ่มา แม่สุภาพก็บ่ออกมา มีเก๋กับป้าหน่อย
แม่สุภาพ สองคน เฝ้าพ่อใหญ่การ
เหลี่ยมตา เอ้า
เหลี่ยมตาโว้
พระเอกช่องมาตอนนี้แม่
ขี่จักรยานมาใหม่
โอ้ สวัสดีค่ะ โทษ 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 ไปจังใดมาจังใดคือได้มาเยี่ยม <laughs> โอ้ นี่บ่รถไฟแดง
รถไฟแดง
โอ้
มันคือเจ้าของ สีชมพู ออกสีชมพู
เอ้ย ตาอ่อนแท้ มาจังใดไปจังใด
มาหาผู้สาว ผู้สาวก็บ่มา
โอ้ย หาผู้สาว โทรหาเขาไป ฮะ
จะโทรหาเขาบ่
โทรหาผู้สาวไป
โทรอยู่เมื่อคืน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกมาย้านโควิด
โอ้ <laughs> เหียงโควิด ย้านเหียงโควิด ย้านเป็นหนี้บ่วิดนั่นเป็นหยังคือบ่ว่า
เพิ่นว่าบ้านไปทางบ้านโพนงาม เขาว่าเขาเจ้าติดนะ
บ่แม่น
นั่นแหละ พยาบาล
ซื่อๆ บอกจะเป็นกระต่ายตื่นตูม ไม่ใช่
ไป สิพาไปฮับผู้สาวปะ ไป บุกเฮียนได้เฮา
ไป
ไป ขึ้น ไป ขี่รถป้ายแดงนี่ละไป
ไปนอนก่อน
ไป
พาสุภตาไป
พี่น้องคะ สิพาลุงดิมไปฮับผู้สาว
ไปผู้เดียวนั่งบ่ได้
ไป จำเฮียนได้บ่
ได้อยู่ครับ
จำได้อยู่ครับ ไปเอารถออกมาหน่อย พาลุงยิ้มไปฮับผู้สาว
ปั่นเร็วๆ
โอ้
ปั่นเร็ว
สิไปอยู่อยู่บ่ ต้องเร่ง ต้องเร่งนำกัน ผู้สาวนางไทยคือสิเป็นตาฮักเนาะ <laughs> ขี่ดีบ่รถใหม่
ดีอยู่ครับ
ดีอยู่ครับ โอ้ย สะอ่อนเนาะ สะอ่อนคนดังเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
อ๋อ
มาหับผู้สาวหอดบ้านพี่น้องเอ้ย
เออ เป็นเบิ่งแหน่ห้องนอนน่ะ
เอ้อ
โอ้
ไง
ผู้สาวทำพิธีห้องนอนมันนี่
มันบ่ไง
โอ้ ย
มันไงไปตะโดนแล้ว
เมื่อยเมื่อยแล้วก็บอกมันจะ
โอ้ ไง
เฮินแม่เฮินนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปหยัง นอน
เนาะมาเบิ่งมานอน
อืม
ว้าย มันนอนไปไหนไปเบิ่ง มันเป็นเจ้าบ่าวดิ
เปิดประตู
โอ้
โอ้ยอันนี้เมียยังอยู่เดี๋ยว เฮ็ดกับข้าวท่านนี่เมียนี่เมียสิเนาะ
บุกกอดบ้านเลยจังหวะ
ท่านนี่ลงคลิปสองมือแล้วเจะคลิปเบิ่ง
บอกว่าบุกบ้านเจ้าสาวครับ
บุกบ้านผู้สาว
ผู้สาวหากระตือนนอน
ลุงยิ้มเออลุงยิ้มบุกบ้านผู้สาว
ผู้สาวหากระตือนนอนครับ
มาเดี๋ยวพี่หมอ
เอาไว้ดูฟุตยังกับผู้สาว มันลงบ่ได้
อย่าง
ลิขสิทธิ์
ว่าแม่นป้าแตนลุงพล
ป้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งดูอัน บ่าย 3ผู้สาวหัวแต่ตื่นนอนว่าติ
ป้าแตนลุงยิ้ม
ป้าลุงยิ้ม จำเฮียนได้ขี้ติ้งลิงติ้งลิงติ้งลิงมามึงเด้อ
บอกกินข้าวเที่ยงแล้วแล้ว
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
เปิดทำแม่
เปิด นั่นดิ
มามา
นี่เราบอกให้ไปซื้อกุญแจมาปิดให้เราแหน่
แม่บอกว่าซื้อมาให้แม่ก็บ่ซื้อ
บ่มีมีแต่ละ
หน่อย
นั่นน่ะโต๊ะถั่วหูว่าจักบาทยาย
80
บ่
ให้เงินไป20 บาท
เอาอันนี้สิก็มีน้อยๆ
อืม
บ่มีจ้า
เออ
มีแต่80 90 100 120
บ่
ไปเทียบอายุใส่มี
เอาเฮ็ดเป็นบ่ตอนนี้พ่อใหญ่ยิ้ม
หุ่นเซียวเสียกเสียก
นั่นเด้
เอาเฮ็ดเป็นบ่นี่ ฮะ
ก็บอกตัวนั่นดิ
เออมุนอีก
หาเงินมาเฮ็ดประตูเห็นบ่นั่นน่ะประตูบ่มีเนี่ย
อืม
มันหนีเสียดอก
อุ้
บอกเขาเอ้ย
ย
อ๋อ
บ่จักให้
<laughs> เอาขึ้น
เขาชักขึ้นเขาชักขึ้น เห็นบ่นี่เขาชักขึ้น
นี่ค่ะพี่น้องบ้านป้าแตนเราอยู่
บ้านป้าแตนเด้อนี่เด้อ
เราเป็นสาวอยู่ผู้เดียว
บ้านสาวโสดครับ บ้านสาวโสดอยู่นะครับ
อืม
หอมน้ำหอมห่วยห่วยอยู่
เฮ้ยชาแนล
ของมันจะตาย
หอมหอมหอมซะแนว น้ำเยี่ยม
บ่มีเนี่ย
นี่บ่ยุ่งสิติแต่ละมือยุ่งสิบ่
บ่มีเงินซื้อน้ำหอม
ฮะยุ่งสิติแต่ละมือ
เฮ็ดหยังกินคือหอมแท้
ไปแล้วจ้ะ ก็โยกสิเหรออยู่ผู้เดียว
เบิ่งคนพัดผักกินพี่น้องหอมห่วยห่วยอยู่
สาดมันปูเลยนะโอ้
น้ำบ่ยิ้มนั่นนะ
อืม
น้ำหอมบ่ยิ้มหรอก
สาดปูก็บ่มี
พุ่น
น้ำเย็นก็บ่มี
พุ่นสาดสาดยุบพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้ ย
ว้าย
เจ้าบ้านอืม
น้ำเย็นยังบ่มีเลย
นั่นแม่เจ้าบ้านแม่นั่นแม่ นั่นน้ำ
บ่ได้เฮ็ดนั่นดอกบ่ได้ใส่นั่นดอก บ่ได้ใส่อัน น้ำไว้ฮะ
โอ้รถตากแดดห่วยอยู่
อันเดีย มีขวดหนึงอยู่นี่มันหมด
อืม
มันหมดมัน
นั่งนะ
ฉันว่าท่านไหนแม่
ให้แต่แก้ว
ยัง
แก้วก็บ่มี
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาให้นะเจ้า
จับกอกเลย
จับกอกปากโลด
เอาให้แล้ว
นี่น้ำ
เอ้ย ดีใจบ่ได้มาฮอดเรือนผู้สาว
ดีใจอยู่ครับ
เอามาอีก40 บาท
เอามันสะท้อนเสียงไว้ยิ้มมันสะท้อนเสียง
ได้
อ๋อ
เออ
ฮะ
เอามาอีก40 บาทก็เอามาอีกแต่
เออ
บอสจะไปซื้อเองจะไปซื้อเองจะไปซื้อเอง
เออ
ซื้อสมุดแจ
ว้าลุงยิ้มปั่นจักรยานมาตั้งแต่พุ่นเด้นี่ป้าแตน
เนี่ย เอาไอ้
โทรหายืนเว้าคืนนี่
โทรหาเพิ่นอยู่เมื่อคืนนี่ก็ดี
หนูจะมาเบาโทรหาตอนไหนโทรตำรวจนี่
อืม เออ
ย่างของเล่น
ไล่มาอยู่เลย
ไล่อยู่บอก
เอามากมาตอบสักที
เอาไปลอง
จัดงานผู้เดียวเมียจนจะตาย
เพิ่นเอาออกไปใส่หน้ากากแน่
อยู่อันนั้นออกมาตะบุญ
เออ
อยู่ตู้ออกมาตะบุญจัดการมอง นี่ไม่บ่เมีย เอาอันนี้ออกจากหันมานี่
อืม มื้อนี้เย็ดตู่ก็บ่ออกมาได้มื้อนี้
เด้เป็นหยัง
เราไปหายาฟะนะ
น้ำหัวเด้
ไปเฮียนยา
เดี๋ยวประตูบ้านเห็นลงเขา
กินข้าวก็ยังไง
บ่มีแล้ว
พัดพัก
มาสมัครกินข้าวด้วยนี่
อืม
จะถอดไข่
โอ้ย
เขาก็ นี่เหรอ เอาบ่มีแนวกินจะถอดไข่
ได้กิน
ไปกินฝุ่นปะ
อิ่มเหร
มันอย่างโควิดบ่มีดอก
อย่างโควิดบ่เป็นหยัง
ว่าจะโควิด
บ่มีมันบ่
ลูกว่า
ใส่ละ
มีลดแล้วนั่นธนาคารเขาลดแล้ว
แม่น รถจังไดอยู่บ้านคนงามนี่แหม
บ่มีแล้วครับ
บ่มี
บ่มี
มันสิซื่อพยาบาลเราประกาศแล้วบ่มี
อยู่ในบ้านไปแล้วมาแล้ว
เขาก็ปิด
เขานี่ซื่อๆนี่ล่ะ
ประกาศเรียบร้อยแล้ว
เขาก็ปิ
ไปหาเว้ามันสิเสีย
ดอันนี้ยังก่อนแม่ปิดตลาดนัดเราก็ปิดบ้านให้เจ้า
นี่ หัว
โอ้ตลาดนั้นเขาปิดซื่อๆดอกเขาบ่มีขาย
เอาก็สิว่าจังสั้น
เขาบ่มีของขาย
อันแม่ค้าขายอันนั่นบ้าน
อืม
พี่มาเว้าเรื่องนี้ดีกว่านั่น
คนงามมากไหม วะเอาแว่นตาใส่กันไม่เห็นหงนานร้านไฟ
อืม
อุ้ยคุณตาดำๆนี่มันนี่ แจงว่ามันบล็อกตาเต้นอยู่ผู้เดียวเลยเนาะ
บ่เลี้ยวเจ๊นี่นะเมียก็รออ้าว
มีเวลาแต่งหน้าอยู่ผู้เดียวแม่นบ่
เออเต้น
บ่เลี้ยว
คุณตาดำๆนี่แน่นั่น
ถ้าว่าสิออกไป
มาด้วยครับพามาเบิ่งเฮือนผู้สาวนะ
เอาบัตรแม่ ไปเอาบัตร
อืม
เฮือนผู้สาวกำลังบักไงครับ
อืมหลังบักใหญ่เป็นตาอบอุ่น
แต่บ่มีฝ้าเด้
บ่มีป้าว่าท่านตี
เออ
ประตูก็บ่มี
ท่านมีเงินว่าสิเอาเงินค่าดองเนาะมาตีป้านะ
อืม
ประตูบ้านก็บ่มี
หัว ไม่ยิ้มจนยังหัวเราะไปเด้อ
เออ
บอกไปยังไงล่ะ อันนี้ก็สิโปกไว้ขี้ฝุ่นเห็นบ่โปกที่นอนโปกหยังไว้
ขี้ฝุ่น
ที่นอนปิกนิกงามเด็กหน่อยมากเดี๋ยวลงมา
โอ้ย ยอดที่นอนปิกนิกเด้อพระเจ้า
โอ้ยหุ่นที่นอนใหญ่เขาเนี่ยที่นอนปิกนิกไว้ลูกเต้ามาเขานอน อันนี้เขาไม่มาพร้อมกันดอกคือโควิด
ตอนนี้เราอยู่ผู้เดียว หาคนมาอยู่เป็นหมู่ติล่ะ เนาะพยายยิ้ม
โอ้ย
เป็นได้งานทางคุณห้วยยิ้มแล้วไป ทางป่า
เฮ็ดอันนั้นน่ะเฮ็ด
ทากระเบื้อง
โอ้ทากระเบื้อง แล้วขี่จักรยานมาผู้เดียวต้องแน่งต้องแน่งแหม
ว่านี่ไปเฮ็ดวัดแล้วนะ
ใครตัวอัน
อืม
ขี่จักรยานไปก็
มื้อนี้บ่มีเวียกบ่
ยายก็เจ้าไปหับ
ทากระเบื้องอาทิตย์หนึ่ง
ก็ไปซื้อเอาเนาะ
เพิ่นสั่งมาแล้ว
เจ้ากินเขาวไปบัดนี้
กินแล้วครับ
กินกับหยัง อันมื้อแลงคุณแม่สุภาพเพิ่นสิฉลองทรัพย์เพิ่นแม่นบ่
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ฉลองอยู่ไสมัน
สิกินซอยจุหรือสิกินแก้วฮ้อนว่าหรือสิกินหมูกระทะพะนะ
อยากกินอยู่อยากกินแต่
กินแก้วฮ้อนแล้ว
กับแก้วฮ้อนแต่ว่าเนื้อเราก็กินเด้เฮากินต่างหาก
เออหนูก็บ่กินเนื้อคือกัน
เอา
ก็แบ่งหม้อแล้วเนาะ
เนาะ
เนื้อหมูนะ
เอาเนี่ยงัวมาจุ
ไม่ยีจะกินเนื้องัวอยู่บ่
จะกินงัวบ่
กิน
มากินน้ำข่อยคาร่ำบ่ได้ข่อยคาร่ำแต่หนูอย่างเดียวบ่กินหนู
เออ
เอาแสดงว่าเฮาอันนั้นเฮางดไปซะก่อนเนาะ
บ่แล้วบ่ทันได้เงินอยู่เสาร์อาทิตย์
เออ
ติดเสาร์อาทิตย์อ่ะขอบคุณพี่น้องซะ เดี๋ยวให้เพิ่นคุยกันพี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปไว้ซะก่อน เอา
ขอบคุณด้วยครับสำหรับคลิปนี้
จำไปที่นี่
บุกบ้านคักเนาะยาย
บอกมาแน่จำไม่ได้ดอกบัดนี้
เออ
อย่าลืมติดตามด้วยครับ
เออติดตาม
ช่อง
หมอลำเก๋
อย่าบอกว่า
ช่องหมอลำเก๋สุภัตรานะครับ
เสียงใส
ละคร
เสียงใส
เออ
บอก
กดกระดิ่งแล้วกดสดกับตะไคร้ด้วยนะครับ
ไม่จริงใจ
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
กระโลงกงกง
ครับ
มากระโลง
ขอบคุณครับ
มากระโลง
ที่รักหมอกระลง
มากระโลงกงกงกงสิ
ที่เราบอกว่าติดตามตอนต่อ